สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมลงแนะนำเพื่อนๆกันเป็นถึงเหรียญอริยสัจสี่ของวัดบวรนะครับเป็นเหรียญปีลึก ตัดข้างด้วยกระบอกนะฮะเป็นการตัดกระบอก วันนี้แนะนำเหรียญปั๊ม เป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยม เป็นเหรียญรูปทรงใบเสมา ตัดเลื่อยนะครับปีลึก โดยใช้หลักการห้าข้อที่เคยแนะนำกันไปนะครับ ทบทวนกันอีก โดยข้อแรกเนี่ยผมบอกว่าเราต้องรู้จักพระ ถ้าเราหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าพระเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไหน เราต้องศึกษาหาข้อมูลมาถึงจะรู้ว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญปีลึกนะครับเป็นเหรียญปีสองสี่หกแปดเห็นไหมครับเนี่ยสองสี่หกแปด เป็นเหรียญ ตัดเลื่อย เป็นเหรียญพระพุทธเหรียญปั๊มเนื้อทองแดง รูปทรงใบเสมาปั๊มแบบมีหูในตัวเห็นไหมครับเนี่ยปั๊มมีหูในตัว ด้านหน้าเป็นพระพุทธ มารวิชัย อยู่ในซุ้มเรือนแก้วฐานเป็น ฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านล่างก็ระบุพศที่จัดสร้างด้านบนเขียน เป็นภาษาไทยว่าหลวงพ่อวัดเขาก็คือหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะครับ ส่วนบล็อกหลังเนี่ย เป็นอักขระยันต์ นะครับเป็นอักขระยันต์ด้านบนเป็นตัวอุ อ่าแล้วก็ มีอักขระเขียนว่า นะโมพุทธายะ อะสัง วิสุนะครับโล ปุ ปุสะภุพะอ๋ออะสังวิสุโลปุสะภุพะก็คือยันสิบหลวงพ่อพรหมครับแต่ข้างบนก็เป็นนะโมพุทธายะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์คุมด้วยตัวอุอ่านะครับ เป็น บล็อกหลัง เหรียญนี้เป็นเหรียญตัดเลื่อยนะครับเนี่ยผมผมส่องดูนะ นะมีร่องรอยของการตัดเลื่อยส่วนใหญ่เหรียญนะถ้า เป็นการ ตัดเลื่อยเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงที่ไม่ใช้วงกลมหรือวงรีส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะ แต่ก็มีที่เป็นการตัดกระบอกก็มีเช่นเหรียญหลวงพ่อกันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเราใช้ข้อสองอ่ะนะข้อสองอ่ะที่ผมบอกต้องดูตัดเราต้องรู้ว่าเหรียญนี้ข้อแรกเรารู้จักพระเพื่อจะมาถึงข้อสองคือถ้าเหรียญปีลึก ตัดนี่มันก็จะรู้เลยว่ารูปทรงเสมามันตัดเลื่อยเห็นไหมครับเห็นรอยทางทางสี่สิบห้าองศาไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยคือเหรียญตัดเลื่อยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยรอยถึงเหรียญจะสึกแต่มันยังพอมีร่องรอยให้เราเห็น จับจุดเจอว่าเหรียญการตัดมันถูกต้องเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนใหญ่การเลื่อยเนี่ยมันจะซอยเลื่อยตรงช่วงโค้งเนี่ยช่วงเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ การขึ้นเลื่อยขึ้นนะขึ้นเส้นรอบรูปเนี่ยเลื่อยจากจุดนี้วนรอบเหรียญไป นะครับจนมาชนตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ balance เห็นไหมครับ curve วงกลมอย่างเงี้ยมันจะไม่เสมอกันนะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ นี่คือเหรียญตัดเลื่อยนะครับ ส่วนเรื่องข้อสามมันเป็นเรื่องของการปิ้น ทีนี้เหรียญนี่มันสึก แต่ว่าเราก็ยังพอสังเกตอยู่เรื่องของการปิ้นนะเห็นไหมครับมันจะนูนๆให้เราเห็น ขอบใช้มามันก็เรียบมนๆนะครับเรียบมนๆเรียบมนๆ รู แล้วก็ห่วงห่วงห่วงเหรียญโบราณเนี่ยมันจะ อ้วนๆนะมันมันจะอ้วนๆนะครับอ้วนๆวงจะเล็กๆนิดหนึ่ง แล้วก็เหรียญลึกๆมากบางทีเขาออกออกที่ห่วงนะครับ ข้อสุดท้ายข้อห้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของว่าเราต้องเคยฝึกได้เห็นตัวจริงพระเหรียญปีลึกตัดเลื่อย อย่างเหรียญเนี่ยนะครับอย่างเหรียญเนี่ยถ้าเราจะดูเหรียญพระเกจิอาจารย์หลักแสนเนี่ยเรามีเหรียญสึกหน่อยสภาพที่เราพอจับจุดดูความแท้ได้นะครับ ดูร่องรอยของการตัดได้เห็นไหมครับเนี่ยรอยตัดเนี่ยมันจะกินเห็นไหมตัดเลื่อยเนี่ยจะลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันจะเข้ามา เราจับจุดเจอได้เนี่ยลายเส้นลายต่างๆเนี่ยเนื้อทองแดงสีของทองแดงนะครับ สีของทองแดงความเก่าเนี่ยความเก่าเนี่ยทองแดงมันจะขึ้นดอกๆเนี่ยนี่คือพวกนี้คือธรรมชาตินะ เวลามันสึกแล้วเนื้อในทองมันเยอะ เห็นไหมครับเหรียญโบราณเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเกล็ดเกล็ดจุดๆทั้งเหลืองเนี่ยครับ ทองแดงโบราณเนี่ยคือข้อห้าที่ว่าเราต้องเห็นตัวจริง เราถึงจะจับจุดเจอต่อให้เราไปเจอเหรียญ เหรียญปลอมนะ เราก็ยังพอจะจับจุดได้ว่ามันไม่ไม่ใช่ตัวจริงแล้วล่ะ เพราะว่าตัวจริงเราเคยเห็นมาแล้วถึงสึกลายเส้นอะไรต่างๆธรรมชาติมันจะบ่งบอกความเก่า ความเป็นพระแท้นะความเป็นพระแท้ ต่อให้แม้กระทั่งในตามซอกตามอะไรเห็นไหมครับมันจะเห็นร่องรอย อ่าออกไซด์นะคราบเหงื่อคราบอะไรของทองแดงมันจะจับให้เราเห็นนะครับ แล้วเหรียญโบราณเนี่ยมันเป็นทองแดงเถื่อนนะ ส่องกระแสงดูเนี่ยริ้วรอยอะไรมันจะเยอะนะริ้วรอยมันจะเยอะ เหมือนเพื่อนๆลองหยิบเหรียญสิบบาทขึ้นมาสิ เหรียญสิบบาทปัจจุบันเนี่ยพอส่องไปเนี่ยริ้วรอยเยอะนะริ้วรอยเยอะ เพราะการเก็บนะการเก็บการรักษาอะไรมัน มันก็แตกต่างกันไปโบราณใช้พระเขาไม่ได้เลี่ยมเนี่ยนะเขาเปิดเปลือย มันก็จะ สึกเกิดริ้วรอย เหรียญนี้ นอกจากเราดูพิจารณาดูว่ามันเป็น เหรียญตัดเลื่อยนะครับ มันถึงจะแท้นะ ก็พิจารณาจากร่องรอยของการตัดเลื่อยนะครับที่ยังพอมองเห็น แล้วก็แนะนำว่าจุดจุดของการเลื่อยเนี่ยสำคัญตรงบริเวณ หูเหรียญนะครับเนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะดูออกว่ามันจะไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมระหว่าง curve ตรงเนี้ยกับ curve ข้างนี้มันจะไม่เท่ากัน นี่คือความแท้นะระดับหนึ่งส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์เหรียญต่างๆเนี่ย เเราบล็อก เหรียญเนี่ยเราต้องเลือกเอาที่ พอสอเห็นไหมครับหางหางสอเนี่ยมันจะติดบัวด้านล่างติดนะครับ แล้วก็เหรียญส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีหยักเยอะนะ การตัดการตัดเหรียญในการเลื่อยเนี่ยเห็นไหมครับ จะไม่ค่อยมีลวดลายเยอะเลื่อยมาอย่างนี้แล้วก็ชนไม่มีค่อยมีหยักนะไม่มีหยักอันนี้คือเหรียญแท้นะครับ อย่างอื่นก็ดูธรรมชาติของเหรียญปีลึกประกอบ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เหรียญปีลึกสวยๆเป็นแสนนะ สวยๆหลายแสนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อวัดเขาตะเคราเพชรบุรีศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก ตามประวัติว่ามีชาวประมงไปพบเจอ ตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือไงนะครับ เจอพระพระพุทธรูปสององค์นะ อยู่ อยู่แถวสมุทรสงครามอ่ะองค์หนึ่งก็เลยเอาไปตั้งบูชาที่วัดบ้านแหลมแต่อีกอีกองค์หนึ่งก็คือปางมารวิชัยเป็นพระนั่งอะนะ ก็เอามาไว้ที่วัดเขาตะเคราเพชรบุรี ศักดิ์สิทธิ์มากครับศักดิ์สิทธิ์มาก และเหรียญปีลึกด้วยพระเกจิอาจารย์ มา สมโภชพุทธาภิเษกโอ้โห ระดับแนวหน้าของประเทศไทยแหละ โอเคครับโชคดีครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเคราตัดเลื่อยนะครับเหรียญนี้ตัดเลื่อย